รายการ Joy's Day บางกอกบางใจในวันนี้จ๋าจะพาทุกคนไปเที่ยว street art ทาน street food ในตำนานย่านบางรัก แต่จ๋าไม่ได้มาคนเดียว วันนี้จ๋ามีน้องภูมิมาร่วมออกเดทกินเที่ยวในทริปนี้ด้วย จะหวานแหววแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้นะคะ กับ Joy's Day บางกอกบางใจ บางไหนไม่รัก แต่เขาบางรักนะ ไปลุยกันเลยค่ะ
จอยเดย์บางกอกบางใจในเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักนะคะจ๋ากับภูก็เลยอยู่ที่บางรักนั่นเองค่ะทุกคนภูเคยมาบางรักไหม
ยังไม่เคยเลยครับ พี่จ๋ามาบางรักบ่อยเหรอครับ
จริงๆก็ไม่ได้มาหลายปีมากๆแล้วนะแต่ว่าดีเลยงั้นภูไม่เคยมาเดี๋ยววันนี้จ๋าจะพาภูเที่ยวเองแล้วก็เดี๋ยวจะให้เป็น guideline กับเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะว่าจะมีที่เที่ยวที่น่าเดทน่าไปกุ้งกิ่งกุ้งกิ้งกับแฟนมากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ไป go ทางนู้น
ย่านบางรักมีสตรีทฟู้ดรวมถึงร้านอาหารเยอะแยะมากมาย เป็นร้านเก่าแก่ที่หลายๆ คนรู้จัก ว่าแต่เช้านี้จ๋าจะพาภูไปกินอะไรให้สมกับการเดทดีนะ
คิดยังไงถึงพามาเดทร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
ทำไมอ่ะไม่เคยมาแบบนี้หรอ
อืม
เอาจริงป่ะ จ๋ามองว่า เรื่องแบบร้านอะไรพวกเนี้ย มัน location อ่ะ มันก็สำคัญแหละเป็นส่วนหนึ่งเดทแรกมันก็ต้องประทับใจอ่ะ แต่ว่าเรื่องรสชาติอาหารมันสำคัญกว่าเพราะว่าร้านนี้เด็ดเขาบอกกันว่าที่เนี่ยเจ้าดัง แล้วก็เปิดมานานมากแล้วก็อร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อย
เออ เห็นไหมล่ะ แล้วแกก็จะจำเดทนี้ได้
เช้านี้เติมพลังกันเต็มอิ่ม เดี๋ยวจ๋าจะพาภูไปดูงานศิลปะและอาคารสวยๆในย่านบางรักกันค่ะ
นี่ สวัสดีค่ะ คุณพี่อันไหนขายดีคะ
ขายดีครับผมน้ำเก๊กฮวย
อ๋อ
น้ำประจำของที่ร้านก็คือจะเป็นน้ำขม
น้ำขม
ขมมาก
ขมมาก
ไหวไหม
ผสมได้ไหมคะ
ผสมได้ครับถ้าผสม
คนละแก้ว
อืมขออันนี้แหละ
คนละ ไม่
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผสมสามอย่างนี้อร่อยมาก
งั้นเอาผสมสามอย่างแก้วหนึ่งแล้วก็น้ำขมผสมเก๊กฮวยแก้วหนึ่ง แต่ว่าเอาน้ำขมน้อยกว่าเก๊กฮวยค่ะ เป็นไง นี่ ไปชนก่อนชนก่อน มันขมแบบ ขมกระจาย
ไม่แล้วอันไหนคือที่ผสมน้ำขมอะฮะ
หมายถึง
เอาผสมน้ำขมแก้วหนึ่งวะ
นี่ไง ลองลองลอง มันไม่ขมขนาดนั้น
อืม
อร่อยนะ
ไม่ต่างกัน มั้ง
หลังจากที่เรากินมื้อเช้ากันไปแล้ว นี่ก็เป็นของดีอีกอย่างของย่านนี้เลยค่ะ นั่นก็คือหว่าโถน้ำขมกวางตุ้ง 86 ปีโดยหยันหวอหยุน เป็นสูตรน้ำขมจากตำราจีนกวางตุ้ง ที่มีสมุนไพรอยู่มากกว่า 30 ชนิด ช่วยแก้ร้อนใน ไข้หวัด และอาการเจ็บคอได้ดีเลยค่ะ
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว กินไม่ไหวแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วใช่ไหม ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู street art แล้วแกลเลอรี่ด้วย แล้วเดี๋ยวจะพาถ่ายรูป
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่จ่าถ่ายให้ภูนะ
ฮะ
ภูได้ไหม
ไหนบอกว่าพามาเดินเที่ยว ทำไมได้ใช้ถ่ายรูปเฉยเลย
อืม
ทางนี้ปะ
ใช่ปะ นำ go go go
และที่นี่คือวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือที่หลายๆ คนเรียกติดปากกันว่าวัดแขก ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่นิยมการมาขอพรเรื่องการงาน และที่ popular สุดๆ คงหนีไม่พ้นเรื่องความรัก คนที่ยังไม่มีคู่หรือคนรัก ก็ต้องมาลองขอที่วัดนี้กันนะคะ เผื่อจะได้กลายเป็นคนมีเจ้าของกับเขากันสักที ใกล้ๆวัดแขกยังมีแกลเลอรี่เล็กๆ ที่จัดโชว์ศิลปะภาพถ่ายที่รอให้ทุกคนได้มาตีความหมายของรูปถ่าย ซึ่งบอกได้เลยว่าความหมายลึกซึ้งมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่แวะมาเที่ยวหรือขอพรแถวนี้ อยากให้แวะเข้ามาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ ที่ร้านคัดมันดูค่ะ เดินมาสักพักหนึ่งจ๋าก็เห็นน้องภูเริ่มเหนื่อยแล้ว เลยหาร้านนั่งพักเย็นๆ ดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆกันสักหน่อยที่ร้านเฮจีคาเฟ่กันค่ะ
เหนื่อยแล้วแวะร้านนี้ก่อนได้ไหม
เอาดิ ไป
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะวันนี้
นี่ค่ะ มีเมนูไหนที่เป็นแบบ best seller ของที่นี่ไหมคะ กาแฟก็ได้
โอเคค่ะ best seller ของที่นี่นะคะจะเป็นตัวกาแฟหยินหยาง
อืม
ตัวนี้ นะคะเป็นกาแฟ nitro แล้วก็มีครีมมีนมแล้วก็มีเกลือฮิมาลายัน
อื
ใช่มันจะสร้าง
ม
ความซับซ้อนในรสชาติเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็ส่วนขนมที่เป็นตัว signature ของร้านเรานะคะก็คือ Earl Grey Chiffon Earl Grey Chiffon จะเป็นเค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มที่ใส่ ชา Earl Grey ลงไปแล้วก็ top ด้วยครีมสดและ
อืม
อัลมอนด์แต่ถ้าไม่ชอบกาแฟชอบชา เราแนะนำเป็น Hong Kong milk tea กับ Earl Grey jelly ก็จะเป็นชาฮ่องกงแล้วก็เยลลี่ชา Earl Grey ตัวนี้ก็จะหอมมากแล้วก็
อืม
creamy มากๆ
ค่ะเดี๋ยวพี่เมย์รบกวนนั่งคุยกับจ๋ากับภูสักนิดนึงแล้วก็รบกวนให้พี่เมย์อธิบายแต่ละเมนูอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็จะขอเริ่มจากตัวนี้หยินหยางจะเป็น signature ของร้านเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมกาแฟแล้วก็มี
อืม
เกลือฮิมาลายัน
อื
ใช่ ก็จะสร้าง
ม
depth ให้รสชาติในกาแฟมากขึ้น นะคะแล้วก็
อืม
signature อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Earl Grey Chiffon
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นครีม top ด้วย อัลมอนด์
อืม
ใช่ roasted almond
ก็คือสองตัวนี้ก็คือเป็น best seller ของทางร้านเลย
best seller best seller สุดๆ
อีกหนึ่งอย่างที่จ๋าสงสัยทำไมถึงใช้ เป็นกระดาษแบบนี้
เพราะเราอยากลดขยะจริงๆคือ มันยากเพราะว่าแก้วที่มัน biodegradable แก้วที่มันย่อยสลายได้ในธรรมชาติเนี่ยมันค่อนข้าง อายุการใช้งานสั้น เราก็เลยอยากจะคือเราก็ต้องใช้แก้วที่มัน
อืม
อาจจะ ไม่ได้ย่อยสลายได้ขนาดนั้นแต่ถ้าเราเลือกได้ที่จะลด
ลด
ตรงเนี้ยเราก็เลือกที่จะลด
แล้วทำไมแบบพี่เมย์ถึงมาทำร้านกาแฟหรือว่าแบบมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรไหมคะร้านนี้
คือจริงๆเราอยากสร้างเราจริงๆแล้วเราไม่ได้เราชอบร้านกาแฟร้านนี้อยู่แล้วนี่คือเพิ่ง
อืม
รับช่วงต่อมา
อืม
ใช่จากเพื่อนเราก็ชอบพื้นที่ตรงนี้ที่ ตัดสินใจมาทำเนี่ยเพราะว่าอยากสร้างคือร้านกาแฟที่ไหนก็มี
อืม
ของอร่อยที่ไหนก็มีกาแฟดีๆที่ไหนก็มีแต่เราอยากจะสร้างพื้นที่ตรงเนี้ยให้เป็นพื้นที่ที่สบายใจ
ใช่ อ
สำหรับ
ืม
คนที่อาจจะ ไม่สามารถหาที่สบายใจได้
อืม
อะไรอย่างนี้ ก็เลยร้านตอนเนี้ยก็เลยค่อนข้างจะเป็นแสงสลัวสลัวหน่อยอาจจะ เป็น feel บ้านๆ homey homey นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่จ๋าว่าร้านแบบน่ารักมากแล้วแบบดีไซน์คือเท่แต่มองว่าแบบเท่เป็นร้านที่แบบ
ก็คือไม่ได้ทำอะไรมากตึกมายังไงก็ทำอย่างนั้น
ปูนเปลือยก็คือเป็นอิฐเปลือยไปเลย
ใช่ เปลือยสุด ใช่
art ไง
เติมพลังกันแล้วเรามาดู art gallery สวยๆ ที่ Warehouse 30 กันค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนซอยเจริญกรุง 32 ที่มีการ paint street art ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกับศิลปะบนกำแพง ที่จิตรกรชื่อดังมา paint เอาไว้ด้วยค่ะ
จริงๆแบบ street art อะมันเยอะมากเลยนะ มันมีแบบข้างในทางนู้นไปอีก แต่ว่าเดี๋ยวจะพามาดูโกดัง มันจะแบบมีแกลเลอรี่แล้วก็มีนิทรรศการ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ชอบดูอะไรแบบนี้ปะ
น่าจะฮะผมไม่เคยมาก็เลยไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
อ๋อ จริงๆแบบ นี่ว่ามันเหมาะกับแบบคนติสต์อะไรอย่างเงี้ยแบบคนที่แบบคิดเยอะๆอะดูแล้ววิเคราะห์เอาอะ แต่เราดูไม่รู้เราจะวิเคราะห์ได้ไหม
ถ้างั้นพี่จ๋าพาเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ แต่ไม่รู้นะว่าตอนนี้มันมีงานอะไรไม่แน่ใจ แต่ลองไปดู โกดังนี่ นี่
แกลเลอรี่
333 Gallery ป่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ต้องสแกนก่อนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเค เข้าชมได้เลย ปึ๊บ ไปเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
ที่นี่จะเป็นแกลเลอรี่ที่หมุนเวียนงานศิลปะที่หมุนเปลี่ยนกันไป และที่จากกับภูมาชมกันในวันนี้ก็คือนิทรรศการ Flux Forever เป็นหนึ่งในตัวตนของศิลปินนั่นก็คือคุณรุกโฟโร เป็นความพยายามของคุณรุกที่จะไปให้ถึงตัวเขาที่สมบูรณ์แบบที่สุด แล้วมันจะลึกซึ้งน่าสนใจมากแค่ไหน อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวชมด้วยตัวเองที่ 333 Gallery กันนะคะ นอกจากนั้นแกลเลอรี่ก็มีสินค้าทำมือและ art toy น่ารักน่ารักให้เลือกซื้อ สนับสนุนศิลปินอีกมากมายอีกด้วยค่ะ Stone and Style เป็นโชว์รูมขายหินที่มีคอลเลกชันให้เลือกชมกว่า 85 ชนิด มีพื้นที่จัดเป็นโซนให้ถ่ายรูปเยอะมาก แถมยังมีกิจกรรมให้ทำตลอดทั้งปีด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวชมดูนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เหนื่อยปะวันนี้
เหนื่อยครับเดินตั้งเยอะ
ลองเดินดูบ้างไม่ค่อยได้มาเดินใช่ไหมล่ะ
ครั้งแรก
หรอครั้งแรกเลยเหรอ เหนื่อยแต่สนุกไหม
สนุกอยู่ครับสนุก
อ่ะจริงๆสนุกปะ
ก็สนุกฮะแปลกดีเหมือนมาเห็นอะไรที่แบบไม่เคยเห็นฮะ
อืมแล้วภูว่าเรามาเดินแบบเนี้ยกับเดินเที่ยวห้างอะไรเงี้ยภูว่ามันต่างกันไหม
ต่างนะเพราะว่ามันเหมือนแบบคนละแบบกันเลยฮะปกติก็มีแต่ไปเดินห้างแต่พอได้มาเดินอะไรแบบนี้ก็
อืม
มันก็แปลกตาดีฮะ
เออมันก็ลุยๆเนาะคนละ feel ถ้าสมมติว่ามีผู้หญิงแบบชวนภูมาแบบมาเดทแบบเนี้ยพามาเดินมากินดู street art ดูแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยภูจะมาปะ
ถ้าไม่เดินเยอะขนาดนี้ก็อาจจะมา
เฮ้ยแปลว่าอะไรครั้งนี้มันแย่เหรอแย่ปะ
ไม่แย่ฮะแบบทุกอย่างร้านเพราะว่าร้านมันโอเคฮะแต่ว่ามันเดินไกลมากเลยครับ
ก็ feel ไง
ครับแล้วก็
เราแบบ รักโลกไงไม่ต้องใช้ รถ
นัดกันแต่งชุดมาหนาวเกิน
เออจริงวันนี้ชุดเราแบบไม่เหมาะกับอากาศวันนี้เลยชุดเราร้อนมาก ดูสิ หิวยัง
หิวแล้วครับ
งั้น เดี๋ยวเราไปกินข้าวเลยไหม
ได้ฮะ
โอเคได้งั้นไปกันเลย ไป
ร้านดินเนอร์สุดโรแมนติกวิวแม่น้ำเจ้าพระยา มองเห็นไอคอนสยาม จุดเด่นของที่นี่เลยคือจะมีการ present เครื่องดื่มที่น่าสนใจหลากหลายรูปแบบ ให้คู่รักได้เลือกมาประดับมื้ออาหารให้พิเศษยิ่งกว่าเดิม ที่ร้าน High Tide Eatery and Bar BKK ค่ะ
เป็นไงที่สุดท้ายสวยไหม
สวย
ภูยังไม่เคยมาร้านนี้ใช่ปะ
ยังไม่เคยมาครับ
เห็นเคยมาแต่ฝั่งไอคอนใช่ไหม ลองมาฝั่งนี้มั่ง อาหารน่ากินมาก สรุปภาพโดยรวมวันนี้ดีกว่าภูชอบที่ไหนมากที่สุด
ชอบไอ้ร้านขายหินอะ
อ่าทำไมอ่ะ
ไม่รู้ปกติเป็นคนชอบดูของแต่งบ้านอยู่แล้วฮะ
แล้วมันแบบ ถูกใจแบบสไตล์เป็นสไตล์ของภูเหรอ
ใช่ใช่ผมเป็นคนชอบพวกหินอ่อนนะฮะ
อืมแต่ที่ชอบดูไอ ที่เราเข้าไปแกลเลอรี่อ่ะที่มันมืดๆอ่ะ
อ๋อ กูกลัวเพราะว่ามันน่ากลัวเกิน
เออแต่มันแบบว่ามันดูแบบลึกลับดี
แล้ววันนี้พี่จ๋าชอบร้านไหนที่สุดอะ
ชอบร้านแรกที่เราไปเลยร้านข้าว เพราะว่าตอนเช้าหิว
อืม หิวทำไมกินน้อยจัง
ไม่รู้อ่ะมันหิวแต่มันแบบ มื้อแรกของวันมันจะกินได้ไม่เยอะอ่ะ เออแต่ว่าอร่อยนะ กินข้าวกัน
กุ้งมาครับ
ขอบคุณค่ะ ปกติสเปคภูเป็นแบบไหน
ผมไม่มี
ผู้หญิงในอุดมคติอะไรอย่างเงี้ย แบบสเปคที่ชอบ
หรอ ปกติชอบคนโตกว่า
อืม แล้วเรื่องแบบ หน้าตา หรือแบบรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีสเปคที่แบบตายตัวอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างคะทุกคนกับรายการ Joy's Day บางกอกบางใจในวันนี้ ถ้าไม่ลองมาเดินเที่ยวจริงๆจ๋าเองก็ไม่รู้เลยค่ะว่ากรุงเทพของเราเนี่ยมีที่เที่ยวมากมาย แล้วก็มีศิลปะที่หลากหลายขนาดนี้ และในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมมาติดตามรับชมกันด้วยนะคะ กับรายการ Joy's Day ทุกวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่องททบ 5 วันนี้จ๋าและภูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ